สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆนะครับวันนี้กับผมนะครับ the Jack TV เช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Justice League God Among Us นะครับวันนี้เรามาอยู่กับ part ที่สองนะครับ เราจะมาติดตามตัวเกมกันต่อเลยได้เลยนะครับ นี่นะครับเราก็ได้สู้ไปแล้วแมตช์นึงนะครับวันนี้เราจบไปแมตช์นะครับ แล้วก็ ฝากให้ไปกดติดตามที่เกมเมอร์นะครับด้วยนะครับ คือนี่นะ ใช่ไหม เออนั่นแหละ ทำไมเด็กแฟนวิ่งไม่ไปทำไมเด็กแฟนวิ่งอยู่กับที่ ครับทำไมเด็กแฟนวิ่งอยู่กับที่ครับ รอเสียงช้า ถ้ามี โอ้ยเสียงน่าเกินไป ทำไม ทำไปเพื่อ ถ้ามีเสียงรบกวนมีเสียงรบกวนหรือเสียงแทรกอะไรก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่101นะครับ ตอนนี้ครับ Green Lantern กระโดดซัดหน้ามาแล้วกระโดดที่หน้ากระโดดใช้แหวนต่อยไปแล้วก็ เรียกฮาร์ลีควินออกมาแล้วฮาร์ลีควินใช้ตบแล้วก็โดนไอ้อะไร โดนตีนฟาดหน้าไปหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ใช้ท่านินจาครับสไลด์ลงขาแล้วกระโดดฟาดหน้าไปสองครั้งครับเดี๋ยวเรียก Green Lantern ลงมาครับ เราใช้ที่กระแทกประตูครับ ฟาดหัวไปหนึ่งครั้งครับชั่วแล้วมันบล็อกได้ครับแล้วก็ต่อยมันไปต่อเลยครับ กินเหลือมันชื่ออะไร <coughs> อะไรนะ มันชื่อไอ้นี่ชื่อ อะไรมันชื่ออะไรนะ แหวนสีเหลืองเขาเรียกว่าอะไรท่านมันเถอะ ในวิ่งเรายังไม่ลงมาเลย โอ้ ในวิ่งพร้อมยัง ในวิ่งลงมาสิในวิ่งในวิ่ง ในวิ่งผมนี่โอ้ยลงมามันก็โดนยิงแล้วเว้ย เออเออเออ สลายพลังเหรอ ใช้ท่าอะไรหนูนี่ล็อกเอาไว้ครับ เดี๋ยวจะใช้ในวิ่งฆ่าทุกตัวเลยเดี๋ยวคอยดูจะทำได้หรือเปล่า ช็อตครับช็อตไปที่ตูดมันชั่วแล้วฟาดลงพื้นครับแล้วมันก็ยังไม่ตายครับ มันก็ตายไปแล้ว ตายเราตายเพราะลูกเนี้ยแหละมันท่าแองที่หายเลยฮะ กระโดดถีบมานะ ตัวหัวหลุดกันเลยทีเดียวครับ โอเคครับผมนี้ก็ขอลาไปก่อน เหมือนใช่เรื่องเล่นไหม ช่างมันเถอะเล่นต่อเลยครับ อันนี้เอาให้จบแมตช์ โอเคครับ ลิ้นพันไปหน่อยนะครับ เพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็จะลงคลิปกันรัวๆเลยนะครับ เดี๋ยวพวกหนุ่ม Green Lantern เหมือนกันแล้ว ถ้านี่มันเป็น Green Lantern อันนั้นก็ต้องเป็น Yellow Lantern ดิ ถูกแล้วหรือยัง โอเคครับ ก็จะพูดโอเคครับถึงไหนแล้วเนี่ยไอ้หนู ไอตาซุสไปเอ้ยซูเปอร์แมนก็ยังไม่เลิกมานะครับ ใครอยากให้เล่นเกมในคอมก็บอกได้ใต้ ได้ด้านล่างดิกิเอ้ยได้ในคอมเมนต์นะครับ ลิ้นพันไปหน่อยกินข้าวเสร็จแล้วลิ้นพันนะครับ <coughs> โอเคครับ Green Lantern เราเจอกับไอ้ยักษ์ครับ อากงอาเกอะไรแถวนี้ฮะ เจอกับพ่อหนูฮาร์ลีควีนเข้าไปหน่อย ใช่โอ้โดนสับหลังดูหักเลยกันทีเดียว เดี๋ยว กระโดดทีบ ตุ้มตุ้ม นี่ Green Lantern ต้องมาเจอโอ๊ย Green Lantern นะ Lantern นะ จากมันเป็น Green Lantern ครับผมเรียกมันเป็น Green Lantern นะตอนนี้เกมเมอร์นะครับมาแล้วนะ แป๊บนึงนะพี่ริวอย่าต่อไป โอเคครับ พี่ Green พี่ เขาก็คือแต่คนไม่ได้ที่ทักผมมาก็คือพี่เกมเมอร์นะครับ อีกแล้วเนี่ยโอ้โหโดนสับเข้าไปที่ท้องเต็มเลยครับ แล้ว Green Lantern ก็ฟาดเราคืนโดยใช้ท่าฟาดหลัง โอ้โหโดน สปาร์คถอยไปแล้วครับ ตอนนี้ตันอยู่นะครับแล้วก็เรียกไนท์วิงลงมาเรียกไนท์วิงลงมา โอ้ จะสู้ฮะฮะฮะ เออช็อตไปที่ตูดไซบอร์ก ฟาดลงที่ขาไซบอร์ก Green Lantern เหรอฮะ ยังไม่ตายอีกโอ้ ตายซะไอ้หนู แต่ข้าไม่ตายครับ ช็อตไปที่ฮะจู้แล้วฟาดลง ในวิ่งไงทำให้ชนะได้ทุกตัวหรือไม่ก็ชนะไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้แคทแมนมา ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกนะครับ เปลี่ยนไหม เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเปลี่ยนไม่เปลี่ย ยนเปลี่ยนไม่เปลี่ยนแล้วแต่ท่านผู้ชมนะให้ท่านผู้ชมเล่น เปลี่ยนก็เปลี่ยนนะครับ แต่ผมไม่เปลี่ยนนะครับ ผมจะเล่นสามคนนี้ให้มันดีๆอยู่ นี่นี่นี่ โอเคครับเราก็จบมาแล้วนะครับ chapter 1ไปแล้วนะครับ ไปดู chapter ต่อไป วันนี้ก็จะสัก8 นาทีเหมือนเมื่อวานนะครับ ไปชมกันเลย แต่เด็กแฝดวิ่งล้มอยู่แล้ว เด็กแฝดวิ่งไม่ไปแล้วก็เพลง อยู่ที่ตัวเอง ไม่เหมือนครับ เมื่อวานคลิปแรกก็ปาเข้าไป40 วิวนะครับ part แรก คลิปนี้จะปาไปกี่วิวเราไปดูกัน เฮ้ยนานไปเปล่า มาแล้ว แต่มาเจอกับกีหน่อยเร็ว ถวายแหวนนะครับ ถวายแหวนกลับหลังถวายแหวนแล้วเรียกขวานออกมา เราใช้ที่กระแทกประตูเข้าไปที่หน้ามันหนึ่งครั้งครับ ชัว KO ไปเลยครับ ฮาร์ลีควินเจอฮาร์ลีควินสิ ฮาร์ลีโอ๊ย ฮาร์ลีควินเจอฮาร์ลี่
Am I too much for you?
โอ้ ไอวิ่งออกมา ในวิ่งเจอในวิ่งสิหนูช็อตตูดไปแล้วครับหนึ่งครั้งจัว มันนี่ มันนี่ อ๋อเจอท่าสไลด์ขิมนะครับไปหนึ่งครั้งครับจัว KO ครับ ในวิ่งเจอในวิ่งโอ้ย ช็อตตูดลง ตายแล้วไอ้หนู ในวิ่งเอาไม่ work นะครับมาแต่หยดเดียว โอเคครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจ ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไปกดให้พี่เขาด้วยนะเกมเมอร์นะครับไปนะ bye ไปแล้ว see you again ไม่ได้ไม่กดไม่ได้ See you again see you again bye ไปแล้ว